รักเธอที่ว่าแน่ยังแพ้รักแท้จากแม่เรา เปิด หก คนดังมีแม่อยู่เคียงข้างในทุกช่วงเวลา คอยส่งกำลังใจดีๆ ให้กับลูกทั้งในยามสุข หรือแม้กระทั่งวันที่ไม่สมหวัง ก็ได้อกของแม่นี่แหละครับ เป็นที่พักพิง ชาร์จแบตเพิ่มพลังให้กับลูกเสมอ จะมีใครบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ คนที่ หก เบลล่าราณี ถึงจะกลับมาเป็นโสดนะครับ แต่ว่าเธอก็ไม่ได้อยู่ในโหมดเดียวดาย เพราะมีคุณแม่ปราณีคอยอยู่ข้างๆลูกสาวคนนี้เสมอ ไม่ว่าจะวันไหนๆครับ เป็นทั้งแม่เพื่อนสาว และพี่สาวให้กับเบลล่าในเวลาเดียวกัน ทำให้เบลล่านั้นยิ้มได้ และมีกำลังใจก้าวเดินต่อไป โดยทั้งสองนั้นถือได้ว่าเป็นคู่แม่ลูกสายบุญครับ จับมือพากันเข้าวัด สร้างกุศลความดี อิ่มบุญอิ่มใจกันทั่วหน้าครับ คนที่ ห้า มิวกี้ไปรยา ม่ายสาวสุดฮอต ผ่านจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตมาได้นะครับ เพราะว่ากำลังใจจากคุณแม่ เป็นหลังบ้านที่ส่งให้เธอนั้น strong ยิ้มสู้กับทุกเรื่องราว โดยมิวกี้ได้เปิดใจซึ้งถึงคุณแม่นะครับว่าภูมิใจมากที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ ถึงจะไม่ได้ร่ำรวยมาตั้งแต่เด็กครับ แต่แม่ก็สั่งสอนมาได้ดิบได้ดีทุกวันนี้ เป็นต้นแบบของความขยันอดทน ส่งให้เธอนั้นประสบความสำเร็จ และกลับมาเปย์คุณแม่ให้สุขสบาย หายเหนื่อยกตัญญูมากๆครับ คนที่ สี่ นิวเคลียร์หรรษา โสดมหาเสน่ห์ครับ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งสุดแซ่บที่ถึงจะแยกทางกับสามี แต่ว่ากำลังใจก็ยังดีไม่มีตกครับ มีคุณแม่เป็นกองหนุน คอยส่งพลังบวกๆให้กับลูกสาว เป็นแรงบันดาลใจให้นิวเคลียร์นั้นเดินหน้าต่อไปในอีกโหมดของชีวิต เปลี่ยนจุดโฟกัสสมัยครับ หันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น ทำให้ออร่าความสวยนั้นฟุ้งกระจาย ยิ่งพอได้ถ่ายภาพคู่กับคุณแม่แล้วด้วยเนี่ยนะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าสวยยกบ้าน ความหน้าตาดีถ่ายทอดทาง ดี เอ็น เอ จริงๆครับ คนที่ สาม โฟร์ศกลรัตน์ ปักป้ายไฟประกาศความโสดแบบ don't care ครับ เพราะว่าถึงข้างกายจะว่างเว้นจากคู่ไปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับเหงาหรอกจ้า เพราะว่ายังมีคุณแม่คอยเป็นที่ปรึกษาครับ เป็นเพื่อนคู่คิดและกำลังใจดีๆในทุกวัน โดยโฟและคุณแม่นั้นค่อนข้างจะสนิทสนมกันมากครับ มีทริปกิน ทริปเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยๆ แถมคุณแม่ยังสาวแล้วก็สวยแซ่บไม่แพ้ลูกเลยสักนิด เห็นแล้วก็รู้เลยนะครับว่าชีโฟนั้นเธอเหมือนใคร ก็เหมือนคุณแม่นี่แหละครับ คนที่ สอง มีนพีชญา โสดมานานข้ามปีนะครับ ยังไม่คิดเปิดประตูหัวใจให้กับใคร แฮปปี้กับการได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น ซึ่งมีนนั้นได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่า เวลาที่มีค่าที่สุด คือเวลาที่เราได้เดินเคียงข้าง ได้อยู่กับคนที่เรารักที่สุด พร้อมกับขอบคุณแม่ที่รักมิน แบบไม่หวังสิ่งตอบแทนครับ ทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อลูกสาวมาโดยตลอด แค่ได้กอดแม่แน่นๆ เธอก็ชื่นใจ มีแรงไปต่อสู้เผชิญหน้ากับชีวิตแล้วแหละครับ คนที่ หนึ่ง แพทณปภา นักแสดงสาวยอดกตัญญูครับ แม้ความรักจะไม่ค่อยสมปรารถนาสักเท่าไหร่นะครับ แต่แพทก็ยังเดินหน้าต่อไปได้แบบสวยๆ ไม่มีสะดุด เพราะว่าเธอนั้นมีคุณแม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ทำให้แพทนั้นล้มไม่ได้ครับ ต่อให้เจอกับบททดสอบอะไรมา แต่พอกลับมาบ้านแล้วเห็นคุณแม่ส่งยิ้มให้เท่านั้น เธอก็หายเป็นปลิดทิ้งแล้วแหละครับ พร้อมจะทำงานต่อยอดไปเรื่อยๆ หาเงินมาดูแลคุณแม่ให้ดีที่สุด จะได้อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานไปนานๆครับ